รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะ เรื่องราวของรายการส่องธรรมนั้น เรายังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ในการประชาสัมพันธ์ให้กับวัดต่างๆ และยังประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับความสำเร็จด้วย วันนี้เรื่องราวต่างๆ ยังคงมากมายเช่นเดิมค่ะ ในช่วงเวลาสั้นๆที่เรามีติดตามกันได้เลยนะคะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมสร้างบุญบารมีทำบุญเป็นเจ้าภาพเททอง หล่อพระประธานอุโบสถ โบสถ์พญามังกร หล่อพระพุทธบารมีศรีสวัสดิ์และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข หน้าตัก 82 นิ้วจำนวน 2 องค์ ณ วัดราชสัทธาธรรม หนองไม้ ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 14 นาฬิกา 9 นาทีพิธีเททองหล่อพระประธาน โดยพระเดชพระคุณพระเทพรัตนากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เมตตามาเป็นองค์ประธาน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูประกาศสรวุฒิโทร 061 959 5594 และพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสี โทร 088 596 2594 วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยว และทำบุญที่วัดราชสัทธาธรรมหนองไม้ ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นวัดอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศเงียบสงบกว้างขวาง สะอาดสวยงาม ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเลื่อมใสศรัทธาพากันมากราบไหว้ ขอพร ขอโชค ขอลาภ อาทิกราบนมัสการขอพร หลวงพ่อสำริดผลทันใจ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่หน้าอุโบสถ ไหว้บูชาศาลาเรือนแม่ย่าอายุ 200 ปี ที่มีเสาตกน้ำมัน 3 ต้น และที่ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากคือโบสถ์พญามังกร อุโบสถ 2 ชั้นขนาดใหญ่ที่พระมหาไพโรจน์ธรรมรังสีเจ้าอาวาสตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะต้องทำให้สำเร็จร่วมกับพระครูประกาศสรวุฒิจันทุนบุษราคำวัดชำนิหัตถการกรุงเทพมหานคร ผู้ซึ่งเป็นประธานอุปถัมภ์ สำหรับรายละเอียดนั้นพระครูไพโรจน์ได้ปรารภว่านับจากจดทะเบียนก่อตั้งเป็นวัดมาเมื่อปีพุทธศักราช 2480 ถึงปัจจุบันยังไม่มีอุโบสถที่ใช้พระสงฆ์ได้ใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจและใช้ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆ การสร้างอุโบสถนับว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มีอานิสงส์มาก หากผู้ใดเป็นต้นบุญต้นศรัทธาหรือเป็นเจ้าภาพในการสร้าง หรือได้ร่วมทำบุญเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ผู้นั้นจะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ ได้ถึงสุขอันไพบูลย์ทั้งแก่ตนเองและครอบครัว จะทำการอันใดก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองรวดเร็วทันใจ สมปรารถนาทุกประการ ในส่วนของอุโบสถโบสถ์พญามังกรหลวงพ่อท่านได้ออกแบบไว้อย่างวิจิตรพิสดารสวยงาม ประดับตกแต่งลวดลายต่างๆ เพื่อให้เป็นอัตลักษณ์ และยังคงเอกลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ไว้คือพญามังกร สถาปัตยกรรมได้ถูกออกแบบโดยแฝงไว้ด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธานุสติแก่พุทธศาสนิกชน ภายในอุโบสถโบสถ์พญามังกรจะเป็นที่ประดิษฐาน พระประธานประจำอุโบสถจำนวน3องค์ คือพระพุทธเมตตามหาเศรษฐี พระพุทธบารมีศรีสวรรค์ และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข ประทับนั่งเหนือรัตนบัลลังก์แท่นฐานขุมทรัพย์พญานาคเก้าเศียร และขุมทรัพย์พญามังกรมหาจักรพรรดิ และในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 วัดได้กำหนดจัดงานพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถ โบสถ์พญามังกร พุทธบารมีศรีสวรรค์ และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข สมเด็จองค์ปฐมบรมสุข จำนวน2องค์ หน้าตัก 82 นิ้ว เวลา 14:09 น.เพื่อฝากไว้กับแผ่นดินพระแม่ธรณี ดินแดนแห่งเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยพุทธศิลป์อันล้ำค่าไว้เป็นที่สักการะบูชา ของเหล่าพรหมเทพเทวดาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบไป ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมสร้างบุญบารมีทำบุญเป็นเจ้าภาพเททอง หล่อพระประธานอุโบสถ โบสถ์พญามังกร หล่อพระพุทธบารมีศรีสวัสดิ์และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข หน้าตัก 82 นิ้ว จำนวน2องค์ ณ วัดราชสัทธาธรรม หนองไม้ ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกา พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 14:09 น.พิธีเททองหล่อพระประธาน โดยพระเดชพระคุณพระเทพรัตนากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เมตตามาเป็นองค์ประธาน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูประกาศสรวุฒิ โทร 061-959-5594 และพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสี โทร 088-596-2594
ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการส่องธรรมมาโดยตลอดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการพูดคุยกับเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมด รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ